โอเคเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของบอนไซมะพร้าวนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับจะเสนอการ ฉีกใบนะครับ ฉีกใบนะครับสำหรับต้นที่ ใบแตกแล้วนะครับแต่ว่ามันแตกไม่หมดนะครับ นะครับจะรอให้แตกเองก็ใช้เวลานะครับแล้วก็ อยากให้สวยเร็วๆนะครับเราก็สามารถที่จะฉีกได้นะครับ นะครับก็ สำหรับการฉีกใบนั้น สำหรับต้นที่ที่แก่แล้วนะฮะที่ ใบนั้น แตกแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีช่วงปลายๆอะไรแบบนี้นะที่ยัง ไม่ได้ไม่แตกเองนะครับเราก็ ฉีกนะครับการฉีกก็คือถ้าหากมันแตกด้านปลายนี้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะฉีก ด้านนี้ได้นะครับแต่ถ้าด้านปลายนี้ยังยังไม่แตกนะครับเราก็ต้องฉีกจากด้านในนะครับก็คือตรงนี้นะครับการฉีกก็คือการจิกเล็บเข้าไปนะครับตรงร่องนะครับที่เป็นร่องของใบนะครับ นะครับกดลงไปด้วยเล็บนะครับแล้วก็ดึงมาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ฉีกมาแบบนี้นะครับ ฉีกตามร่องนะครับนะครับ อ่าแบบนี้นะฮะ ก็ฉีกมาเรื่อยๆนะครับ ต้องอาจต้องไว้เล็บหน่อยนะฮะ นะครับ นี่นะฮะไม่เจ็บนะครับ นะครับแล้วก็ไม่เสียหายนะครับมันจะ สวยนะครับเห็นไหมฮะพอเราฉีกแล้วมันจะแตก ก็ทำสองข้างนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า นะครับก็ฉีกตามร่องนะครับของ อใบนะครับ อ่า แต่ว่าย้ำนะครับว่าเป็นบอนไซที่มี อายุนะครับแล้วก็ใบนั้นแตกแล้วบางส่วนนะครับ นะครับ เราสามารถฉีกได้ถ้าเป็นบอนไซที่ทำใหม่ๆไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะ ต้นไม้อาจจะยังไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ไม่สวยนะครับไม่เป็นธรรมชาตินะครับนี่นะฮะเราฉีกเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สัก สามสี่ วันมันก็จะย้อยลงมาเองนะครับพอเราฉีกแล้วนะครับ ครับก็ฉีกให้หมดนะครับ ฉีก นะครับอันนี้อันนี้มันแตกเองนะครับส่วนที่ยังไม่แตกนะครับเราก็ฉีกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะครับ นะฮะใช้เล็บนะครับจิกลงไปในร่องของใบนะครับแล้ว ก็
Cancel my tu ni.
ฉีกแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะ
Buat balik ni.
Nampak tak ni ni? Nampak tak?
Oh ya ya.
อืมนะครับเราจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราฉีกเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของใบนะครับที่มันแหว่งแบบนี้นะฮะ ใบที่มันแหว่งเกิดจากการแมลงกินนะครับหรือว่าเป็นโรคหรืออะไรแบบนี้นะครับเราก็ตกแต่งด้วยการใช้กรรไกรครับนะครับใช้กรรไกรตัดให้ได้ทรงนะครับนะครับ ตัดเลยนะฮะตัดแบบนี้เลยนะครับ ตัดให้ได้ทรงสวยงามนะครับพอเราตัดแบบนี้แล้วนะครับนะครับเราก็ต้องทำให้ใบส่วนของใบนั้นแหลมๆนะครับเพื่อให้เป็นธรรมชาตินะครับเราก็ตัดนะครับสองข้างนะครับแบบนี้นะฮะนะครับก็แต่งไปนะครับอ่านะครับก็ตัดแบบนี้นะครับค่อยๆตัดนะครับนะครับการตกแต่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับงานบอนไซนะครับนะครับ ปกติแล้วใช้เวลาประมาณถ้าเราเริ่มทำบอนไซจากลูกมะพร้าวนะครับแรกๆนะครับก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับหรือหนึ่งปีนะครับกว่าใบจะแตกนะครับนะครับแต่เมื่อมันแตกแล้วแล้วก็บางส่วนก็แตกแล้วแต่ว่ามีบางส่วนที่ไม่แตกนะครับเราก็สามารถทำได้ด้วยการฉีกแบบนี้นะครับนะครับก็แต่งแต่งไปนะครับทีละอ่าทีละใบนะครับนะครับครับให้มันมีความแหลมๆแบบนี้นะฮะพยายามให้ได้แหลมๆนะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำมีนิดเดียวฮะวางองศาในการตัดให้ดีนะครับให้ลึกๆหน่อยนะครับนี่นะฮะใช้กรรไกรนะครับที่คมนะครับเวลาตัดแล้วมันจะไม่ฉีกนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับนี่ใบใบที่เราฉีกนะครับ นะครับ อันนี้ก็ฉีกเหมือนกันนะฮะ นี่ก็ฉีกนะครับ ดูมันจะ หยักๆหน่อยนะครับ นะครับ แต่มันก็ จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เราต้องงอกาบนะครับ ให้มัน โน้มลงมาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ครับ กลายเป็นบอนไซใบแตกนะครับ เร็วขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณ ที่รับชมนะครับสำหรับงานบอนไซวันนี้นะครับ การตกแต่งใบแล้วก็การฉีกใบนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฉีกตามร่องนะครับ นี่นะครับ ครับ ต้องฉีกตามให้ลงตรงร่องนะครับ ไม่ใช่ ฉีกตาม ที่เป็น ก้านมะพร้าวนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เปิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ